ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผมนะท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่แถวแถวอ่าหมู่บ้านดวงใหม่เนาะ ก็ศาลตรงนี้ผมเคยมาถ่าย บ่อยอยู่นะแต่ว่าช่วงหลังๆไม่ค่อยจะมาถ่ายแล้ว แต่วันนี้เนี่ยผม แบบว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะมาถ่ายที่นี่บ้างนะครับเพราะว่าเดินทางก็ไปทั้งจังหวัดเลยไปทั้งเพชรบูรณ์ไปทั้งหลายๆสถานที่ที่เดินทางไปประจำที่อยู่ทางต่างจังหวัดนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมอยู่ที่ปู่ตา ท้าวดงถ่านหรือว่าปู่ดอนหอนาคนะครับ ซึ่ง สถานที่ตรงนี้ที่ผมเคยมาถ่ายมาขอนะ เข้าบ่อยนะแต่ก่อนเลขก็จะเป็นเลข ซี เอ็ม ซี บ้างเลขพศบ้างหรือจะเป็นเลขทูปบ้าง ก็จะประมาณนี้แต่วันนี้เนี่ยผมจะจุดเลขทูปตัวเดียว แล้วก็ ผมจะไม่เขย่า ซี เอ็ม ซี ผมแต่มันมี ซี เอ็ม ซี ตรงที่ศาลปู่นะครับ ต้องเขย่าซะแล้ว นะครับผมนะใครที่เข้ามาดูในคลิปคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อกดติดตามด้วยนะครับทาง YouTube นะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับแล้วก็ทางแฟนเพจด้วยนะบ้านฟ้าหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริง นะครับขอทุกท่านโชคดีที่ติดตามที่ดูทางคลิปผมนะครับเฮงเฮงรวยๆปังๆกันทุกคนขอให้ทุกคนถูกรางวัลที่หนึ่งขอทุกคนถูกสามตัวตรงๆปลดหนี้ปลดสินกันทุกคนทุกท่านที่ดูในคลิปผมนะครับผมนะ ขอให้โชคดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอากล้องไปถ่ายตรงนี้เลย บริเวณรอบๆที่ศาลเท้าปู่ตาดงฐานนี่แหละหรือผมผมจะเรียกแรกๆเลยนะว่าปู่ดอนหอนาคนะครับปู่ดอนหอนาคที่เราคุ้นชื่อกันนะครับผมนะเดี๋ยวไปชมคลิปกันนะครับไปไปดูบริเวณตามข้างหน้าผมไปครับ เอานะครับไปครับผมนะครับท่านผู้ชมเด้อเนาะ อ่านี่แหละครับปู่ตาเท้าดงถ่านเนี่ยผมซูมไปเบิ้ง ใช่ไหมปู่ตาเท้าดงถ่านแต่ก่อนผมจะเรียกว่าปู่ดอนหอนาคนะครับ อ่าเอากันนี้มาครับ เก้าแปดสี่ศูนย์นะครับท่านผู้ชมเด้อมายางมาเลยครับผมท่านผู้ชม นะครับ มาที่นี่เพราะไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว นะครับตรงไหนที่ผมไม่ได้มาเดี๋ยวผมจะค่อยทยอยไปนะครับผมเด้อ นะครับเดี๋ยว มันสิมีจุดปังๆเทียนึงที่ว่าจะปังๆยกช่องเลยล่ะนะครับผมเนาะอ่า ละ นี่ครับ โอ้ ผมไม่ได้มาที่นี่นานนะครับทุกคน มีรูป ปูปูญาเห็นปะ ก็เห็นปะ เออรูปปูญาเห็นปะเห็นเซียมซีป่ะมึงจะเห็นเซียมซีป่ะ นั่นแหละครับผมเซียมซีอยู่ตรงนั้นเลย นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมากราบมาไหว้นะครับมาขอโชคขอลาภด้วยการจุดเลขธูปตัวเดียวนะแล้วก็จะเขย่าเซียมซีที่อยู่ตรงนั้น นะครับนี่เห็นไหม ผู้เอ้ยผู้ตาตายง่ายเอ้ยเออลูกหลานเลยมาขอโชคขอลาภเนาะ เห็นไหมมึงเจ้าเห็นปะ นี่ นี่นี่มองนี่มองนี่เห็นปะ อ่าโอ้ท่านผู้ชม มีหยังบ่ท่านผู้ชม ต้องเบิ่งเอาดิ อืมรูปตารูปใหญ่ อืม นะครับ ผมก็ไม่ได้มาหมองนี้โดนแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ อืม นะไม่ได้มาที่นี่นาน ท่านผู้ชม มีถ้วยแก้วนะอ่ามีถ้วยแก้ว มีถ้วยแก้วเดี๋ยวจะมาเบิ่งกัน นะบ่ให้เบิ่งงานมีหรอกเดี๋ยวจะไปเบิ่งนะครับ อ่า โอ้แต่ก่อนนี้น้ำท่วมท่านผู้ชมลดลดลงเลย ลดลงเยอะเลย นะครับ อืม นี่ก็เป็นแหล่งมองนี้เนาะอืม พญานาค อืม นี่ แล้วตรงนี้ตรงไหนบ้างแต่ก่อนผมผมจะจำได้นะครับทุกคนนะว่า อ่าที่เนี่ยจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมจำได้นะสองห้าสี่เก้า อืม จะจำได้ประมาณนี้ นะครับทุกคน เดี๋ยวเบิ่งเด้อเหล็กกำพอกำแพงมันนี่ ห้าเป็นบุญเป็นตามู่เจ้าเห็นสามตัวตรงๆแบบนี้ บบของแบบนี้ไม่แน่นะครับทุกคนนะ ของแบบนี้ไม่แน่ไม่นอนนะครับทุกคนอาจจะพาทุกคนปลดหนี้ปลดสินกันก็ได้ นะครับคือเรา จะดูถูกไม่ได้นะครับทุกคนนะอ่าดูถูกไม่ได้เลยว่าเป็นแบบนี้ จังสีจังสันอ่า สารแต่ละหม่องแต่ละแต่ละหม่องแต่ละบอลเนี่ยสิบ่คือกันนะครับท่านผู้ชม อืม นี่ นี่น้องกุมาร อืม นะครับมันก็จะไม่มีหมองอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็จะมีมีเป็นประมาณนี้ ครับต้นโพ ข่อยคืออยากจะไปหาต้นโพเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ มันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้แล้วมันเหมือนอะไรมีดนจิตดนใจ ให้ข่อยงาม มันนี่ อืมมีอะไรหรือเปล่า อะไรอะแดงๆอ๋อศาลพระภูมิท่านผู้ชม เขาก็แล้วว่าอายุก็ยังมีอย่างโดนจิตโดนใจให้ข่อยย่างมานี่ นี่อะไรเนี่ย มีพญานาคกันท่านผู้ชมรูปเป็นพญานาค มีอะไรไหมตรงนี้ ทำไมเป็นศาลเก่า เฮ้ยท่านผู้ชม มีฤาษี นี่ไง นี่ อ๋อปูฤาษีท่านผู้ชม ตัวนี้มีหอดหลวงหลวงพ่อคูณพร้อมท่านผู้ชมนี่ นี่ เห็นไหม โอ้ผมกับละวายุมีความรู้สึกว่าคือยังอยากมานางมานี่ อืมนี่ โอ้นี่ปูฤาษีท่านผู้ชม นะครับว่าอยู่เหมือนมีอะไรอยากเดินมาตรงนี้ มีอะไรอีกไหมเนี่ย อืมเป็นของ เก่าของแก่แล้วก็คนเขาเอามาทิ้งกัน ตัวนี้น่าจะเป็นปูหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม ข้อหักเลย ข่อยเขาบอกว่าข้ออยู่บังใด มันเป็นของทิ้งเพิ่นมั้ง อ่า คือของเก่าของแก่เขาก็ทิ้งที่ไหมครับท่านผู้ชม ต้นนี้มีบ่นี่ อันนี้มันต้นค่อยแล้วนี่บ่มีบ่มีบ่มีต้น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 นี้ต้นโพ อืม โอ้เขาก็ว่าอยู่เขามีความรู้สึกว่าคือยังอยากสิมันหม้องนี้ เอ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง นะครับทุกคนเนาะ อ่า ช่วงนี้ก็เข้า หน้าหนาวนะครับอ่าก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพ ร่างกายกันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอ่า ดูแลรักษาร่างกายสุขภาพทุกคนทุกท่านเด้อนะครับอ่าเข้าหน้าหนาวแล้วผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่ ถ้ามันหนาวแห้งหลายก็บ่ต้องไปอาบน้ำมัน มันเย็นหลายนะครับ บ่ต้องไปอาบดอกเพราะว่ามัน คือให้อาบกลางเว้นเราหรือต้มน้ำอาบเอาเด้อเออพอไงไม่ไง อ่าผู้เฒ่าทั้งหลายนะครับผมเนาะในช่วงนี้หนาหนาวอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของน้ำนะครับผม เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยว ขากองข่อยห่ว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 ย โอ้ยเนาะนี่นะนี่นะคือปัญหานี่ เฮ้ยลม จู่ๆลมอย่างแรงท่านผู้ชม จู่ๆลมมาอย่างแรง ไปโอเคทุกคนเอาตามนั้นนะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับผมตรงนี้ครับโอเคครับ เอานะครับท่านผู้ชมนะก็สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ นี่ครับ ตั้งใจมากมองนี้โดยตรงนะครับกับที่ แต่ก่อนนี่ตอนยังไม่สร้างศาลเนาะ ผมจะเรียกผมจะถามชาวบ้านเพื่อนเพื่อนบอกว่าปู่ดอนหอนาค แต่นี้กลายเป็นปู่ตาเท้าดงฐานนะครับชื่อเพิ่นเนาะเขากับเอิญเพิ่นได้ทั้งสองชื่อแหละเพราะว่าตะกี้เขาเอิญเพิ่นกันแบบนี้ นะครับอ่าเอิญเพิ่นเป็นเป็นเป็นแบบนี้ก็จะมีปูยานะครับเดี๋ยวมีมีเซียมซีผมดิ เซียมซีผมเดี๋ยวจะเขย่าเซียมซีตรงนี้นะครับอ่า ก็มาขอครับผมเพราะช่วงนี้เดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยนะครับอ่า แต่ผู้ชมมี มีแก้วน้ำเดียวท่านผู้ชม เดี๋ยวเสียเบิ้งยอดเหล็ก นี่ อืมเดี๋ยวจะเบิ้งกัน ไหวเพื่อนสักคน นะครับ เดินทางไปตรงนู้นเดินทางไป ทั้งเพชรบูรณ์ทั้งอะไรประมาณนี้ไง เอ็มลอยน้ำเด้อพูดนะ อืมใครอยากเบิ้งเดี๋ยวก็จะให้เบิ้ง อืม บ่เป็นว่าซองหลายตัวดิ เออถ้าซองหลายตัวพวกเจ้าไม่ต้องเอาก็ได้ประมาณนี้ให้พูดที่เพิ่นมัก <laughs> นะครับอืม เห็นเลขยังเข้ากับมักไปเมื่อนะท่านผู้ชมนะเข้ากับบ่ฮู้จากว่าเลขมันสิออกตัวใดจังใด คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเลขมันจะออกตัวไหนยังไงเราไม่ได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับ เลขเขาก็คือเขาบ่เขาก็คือบ่เขานะครับมันกับ ถือว่าเลขเขาถึงกับให้ไปหรือว่าเขากับฟุกไปประมาณนี้หรือเปล่าเออ ก็แล้วแต่ มุมมองของแต่ละคนเด้เออเพราะว่ามุมมองของแต่ละคนนี่มันบ่คือกันเด้อ อืม นะครับ นิสัยใจคอคนเราก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะครับทุกคนอืมจะเบิ่งเบิ่งเอานะครับเพื่อให้มันเป็นดวงของเฮา เพื่อเพื่อทุกคนเพิ่นแบบว่าโอ้ยมาขอยังแบบนี้ จังสีจังสั้นเออ จังสีนั่นไปหางมง่าย คอยก็บ่ได้ให้มาเสือเด้เออ บ่ได้ให้เสือแต่ว่าเฮากะบ่ลบหลู่นะครับนี่เลขธูป เอ้า แล้วขี่เขย่า ลนมาเสยอะใส่ละทางใดนี่ ลนเองเด้อดิอ่าลนเองเอาตัวนี้ไปเลย คือเฮากับบ่ฮู้หรอกว่าเลขมันสิออกตัวหยังเฮากับบ่ฮู้จักนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันนี่ล่ะอืมถ้าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ เฮาก็เบิ่งกันเอา บ่แน่เด้เฮ้อ ลมหรือเปล่า หลอดมันติง ข้อยก็ว่าเขาก็ตั้งสุดแล้วเด้ โคตรพอดีเป๊ะเลยหยิบมาพอดีเป๊ะเลย แน่นอนอีหลี อืม บอกกล่าวไปพร้อมกันได้ทุกคนเด้อมุเจ้าบอกกล่าวได้ครับผมผมตั้งกล้องประมาณไหนเพราะว่าให้ดูมีความมิติเห็นระยะกว้างไกลหน่อยนะครับ อืม มา ทุกคนครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา บอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับกับศาล ปู่ตาเท้าดงฐานหรือว่าที่เราเรียกกันตั้งแต่แรกๆปู่ดอนหอนาคนะครับมา ตั้งนะโมไปพร้อมๆกันเด้อโมเจ้าเด้ออ่ากับตายง่ายน้ำเด้อ อ่ะสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ดอนหอนาคหรือปู่ตาเฒ่าดงทาน ตากับยายนะปู่เนาะ สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ บ้านดงไม้เด้อปู่เด้อ มื้อนี้ลูกหลานหนุ่มอาร์มคนเดิม ตั้งใจมากราบไหว้ปู่โดยตรงมาขอโชคขอลาภปู่โดยการโดยตรงโดยการ ขายเงาเซียมซี่ และจุดเลขธูปที่ลูกหลานที่จับตรงนี้นะปู่เนาะ ของงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมนี้พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนี่นะปู่เด้อ วันที่หนึ่งธันวาคมนี่ปู่เอ้ยสิฮอดนะปู่เนาะ ก็ขอให้ลูกหลานปู่สุขูสุคน ที่เพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ตอนนี้ที่เพิ่นติดตามลูกหลานทางเพจทาง YouTube นะปู่เนาะเพิ่นก็ได้เบิ่งปู่อยู่ตอนนี้ ทุกคนเขาที่เขาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังเนี่ยผู้ใดก็อยากได้โชคได้ลาภผู้ใดก็อยากถือเลขผู้ใดก็อยากมีโชคมีลาภ ปลดหนี้ปลดสินนะปู่เนาะทุกคู่สุคนปู่เอ้ยเบิ่งแย่งกันนะปู่มีแต่คนลำบากลูกหลานก็ลำบาก ถ้าบ่บ่ลำบากลูกหลานคงบ่ได้มาหาปู่บ่ได้มาขอปู่แบบนี้หรอกก็สิมาทำบุญทำหยังเอานะปู่เนาะแต่อันนี้เนี่ย มีแต่คนยากคนจนปู่เอ้ยมีแต่คนเป็นหนี้เป็นสินอืมก็อยากได้เพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะปู่เนาะก็สิมาขอโชคขอลาภปู่ อ่านะปู่เด้อ ก็หวังว่าปู่นี่ได้โปรดภายโปรดเมตตาให้เพิ่น ให้เพิ่นปลดหนี้ปลดสินเพิ่นที่ได้มาสร้างมาแปลงมาพัฒนาสถานที่หม่องนี้ให้เจริญหูเจริญตาให้คนได้ฮู้ว่าสิบบ้านซาหาบ้านลือเด้อปู่เด้อให้เขาฮู้กันหมดเด้อปู่เด้อสาธุปู่เอ้ย อืม เอา ได้เป็นการบอกกล่าวปู่ล่ะมุเจ้า อืม มา เลขถูกโอเค ไฟแช็กก็ต้องใส่ไฟฟูเนี่ยเด้อไฟ ตะกอนนี่ข่อยใส่ไฟตัวนั้นดิไฟไอ้จุดไฟแช็กธรรมดานี่โอ้ยไหม้มือจนฮ้อนจน จนแล้วก็แล้วอีกแล้วแล้วแล้วอีกอืม สาธุปูปูเด้อ เอา ใส่กล่องนมมึงนี่ละ อือหือ มันบ่บ่มีหม่องไว้ไหมครับแป๊บนึงเด้อ บางหันมันก็บังทูบหลาย อึบโอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อหมู่เจ้าเด้อ เออเอาออกนะ ที่ได้มาส่องเบิ่งน้ำกัน อ่ะจุดแล้วนะครับทุกคนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ มามาที่นี่ เซียมซี่ปู อืม เซียมซี่นี่เขามีตั้งแต่ผมก็ไม่ไม่รู้นะว่ามันมันมีหลายไม้นะครับ มันมีหลายไม้นะ เออมันมีหลายไม้ก็เอาตามนั้นแหละตามที่เพื่อนทำแต่ว่าผมไม่เอาเลขขึ้นนะมันจะเห็นนี่ เอาเลขลงตรงนี้โอเคอ่ามันจะได้เห็นเทละไม้ นะครับมาครับ ขาเงา เซียมซีตัวหนาปูนี่แหละเออสามตรงตรงอธิษฐานซอยกัน บอกเพิ่นห้าเพิ่นทีเดให้ของดับของดีให้เออทีเดมา ตอบแทนเพิ่นเด้อมุเจ้าเด้อถ้าได้ถือรางวัลที่หนึ่งหรือถือสามตัวตรงๆสิ ที่ได้มาพัฒนาหมองนี้น้ำกันไม่เหตุบุญน้ำกันนะครับผมเด้อสาธุปู่เอ้ย ลูกหลานที่กันเยาเซียมซีเด้อปู่เด้ออ่ะเทละใหม่นะปู่เนาะ อ่าครับปังๆให้ลูกหลานปู่สุขคนทุกคนให้เพิ่นได้ถือสามตัวตรงนั้นปู่เด้อสาธุ ไม้แรกครับผม ไม้แรกได้มาหมายเลข สองสามครับผม สองสาม โอเคตามนั้นครับ อืม หมายที่สองเพื่อนเด้ออ่า อ่ะครั้งที่สองนะปูเด้อสาธุ มา ไม้ที่สองครับผม ได้มาหมายเลข หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ครับผมอ่ะเอาแค่สองไม้พอครับ อืม หนึ่งศูนย์กับสองสาม โอเค เอาเป็นประมาณนี้นะครับ มาทุกคน เดี๋ยวเลขทูบก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูถ้วยแก้วดีกว่ามีเลขถ้วยแก้วนํเพราะว่าคอยสังเกตว่าคอยมีเลขถ้วยแก้วโดนอะไรดินี่มีมากมันนี่มีถ้วยแก้วแห่งพร้อม ไปไปดูครับผมโอเคครับ เอานี่ครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่า นี่ครับผมท่านผู้ชม ถ้วยแก้วครับที่คอยเห็นครับนี่ครับประมาณนี้เลยนี่เห็นเป็นเลขเลยท่านผู้ชม นี่ยุ่งเขาดอนด้านข้างๆนี่ นี่คอยเห็นตรงนี้ นะครับทุกคนอันนี้คือผมจะให้ดูระยะไกลก่อนนะทุกคนนะ จะให้ดูระยะไกล ใครเห็นยังไงแบบไหนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกัน นะครับ นี่ครับเห็นปะ อ่าแก้วแห้งๆครับท่านผู้ชม อืม แต่ถามว่าเชิงว่าแห้งท่านผู้ชมมันเปียกๆเนี่ยอยู่ดิเออขอยก็เห็นอยู่ อืม เห็นตั้งแต่ตอนเขามาแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้ให้ดูเอานะให้ดูเอานะนี่อันนี้คือใกล้สุดแล้วนะครับ ให้ดูเอาแคปดูเอา นะครับแล้วก็ขยายดูนะครับ อืม นะ ประมาณนี้เลยทุกคน นะครับอ่าเห็นไหมถ้วยแก้วนี่อันนี้คือ ดูระยะไกลนะครับดูระยะไกล อ่านี่พอเด้อ นี่ เลขไอ้ฟ้าเอ็มมันก็ตรงกับเลขเซียมซี่ท่านผู้ชมหกสองสาม อืมหกสองสาม จริงๆนะ อืม เนี่ย หกสองสามนะครับ โอเค นะครับตามนั้นเลยทุกคน นะครับอ่ะ มาดูเลขทูปครับอ่าโอเคที่เราขอเนาะ เลขทูปจะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บ เลขทูปก็เป็นปริศนาเนาะ เลขทูปข้างบนมันมันปิดปริศนา ฮะทุกท่าน น่าจะเป็นสี่สี่สองหรือเปล่า แต่ข้างบนทำไมมันมันเหมือนเจ็ดจังอะเจ็ดสี่สองเหรอ ใช่ไหม เจ็ดสี่สองหรือสี่สี่สองหรือยังไง ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้รอดูไม่หมดก่อนทุกคน นะครับ เนี่ยเจ็ดสี่สองหรือเปล่า ใช่ไหม เจ็ดสี่สองเออเอาเอาตรงๆมันมันแต่ว่ามันสองแน่นอนนะทุกคน เนี่ย สี่สี่สองเหรอ นี่อันนี้ให้ให้ดูระยะไกล ใช่ไหม สี่สี่สองหรือเปล่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ว่าตรงตรงตรงนี้ใครเห็น เดี๋ยวเรียกทูตเพิ่งนะผมไม่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเจ็ด อ่าเป็นเจ็ด ผมไม่รู้ว่าปู่ปู่ไปว่ายังไง เนี่ย เนี่ย ตรงนี้เป็นเจ็ดแล้วแต่นอกนั้นมันหักหมดอันนี้คือคือมีคนเขามาจุดเขานะ แต่เราดูตรงนี้ เนี่ยสี่สี่สองหรือเจ็ดสี่สอง หรือยังไงเนี่ยหรือสองสี่สองก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะ แต่ถ้าดูเราดูดูจริงๆเนี่ยจะเป็นสี่สี่สองใช่ไหมทุกคน นะ อ่าไม่เป็นไรทุกทุกท่าน ไม่แน่ครับผมของแบบนี้ไม่แน่ไม่นอนครับ อ่า นะครับ เอาก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะไม่ต้องไปส่องเยอะนะครับผมนะไม่ต้องไปส่องเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ มาหาถึงนี่แล้วนะครับที่ปู่นะครับตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้องค์ใหม่นะทุกคนนะที่น่าจะเป็นองค์ใหม่แต่ว่านานแล้วแหละผมอาจจะไม่ได้มา ดูเลยจนปวกขึ้น มุงเจ้าวะ อืม ตรงนี้องค์เก่า นะครับองค์องค์ที่เขาปั้นใหม่ นะครับแต่ก่อนองค์แต่ก่อนจะเป็น องค์นี่แหละที่ที่แบบ ประมาณนี้แหละคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่าจะเป็นองค์ที่จะเป็นเขาจะเอาดอกไม้ไปไว้ตรงนั้นแล้วก็มีรอยไหม้ๆที่รอยไฟไหม้กันแต่ก่อน นะครับทุกคนนะอ้าวโอเคครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ที่เห็นกัน นะครับกับปู่ดอนหอนาคนะครับกับองค์พญานาคนี่แหละท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าเขาจะมีพญานาคมานะครับขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับโอเคครับวันนี้ก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับณจุดบริเวณตรงนี้เลยนะครับขอให้โชคดีกันทุกท่านทุกคนกับศาลปู่ดอนหอนาคนะครับอ่าขอให้โชคดีแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผมกันคลิปคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมโชคดีครับเฮงๆรวยๆปังๆครับผมสวัสดีครับ